อย
ครับเพชรสำโรง เค.ไอ.มอเตอร์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
สิบสี่วันครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เค.ไอ.มอเตอร์ครับ
อยู่ที่
บุรีรัมย์ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าสอนเรามั้งครับ
พี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
สิบสี่ปีครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหกสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เดินตีเข่าครับ
อ่ะวันนี้เลยต้องมาเจอกับเฟรมเนาะ
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
สามครั้งครับ
สามครั้งทั้งสามครั้งนี่เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะเขาหมดเลยป่ะ
แพ้หนึ่งครั้งครับ
อ๋อแพ้หนึ่งชนะเขาสอง
ครับ
อืมที่ต่อยกันเนี่ย เบียดกันหรือว่าขาดเลยส่วนมาก
เบียดครับ
อ๋อเบียดกันส่วนมากช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
ปล่อยต่อยทั้งสามไฟเลยแต่อันนี้มาที่ตะวันนานี้วันนี้ช่างต่อยเนาะ
ครับ
อืมวันนี้ต่อยที่เวทเท่าไหร่นะ ร้อยยี่แปด เมื่อกี้ลองชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ห้าสิบเจ็ดครับ
อ๋อมันต่อยห้าสิบแปดกิโลใช่ไหม
ครับ
ก็คือมาสบายๆ
ครับ
ก็ผ่านเรียบร้อย
ครับ
และล่าสุดเลยเราต่อยที่ไหนมา
บุรีรัมย์ครับ
อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะคะแนน
น็อกครับ
อ๋อนอกเลยวันนี้เลยมานี่เนาะก็เจอคู่ปรับเก่าคิดว่าวันนี้ย้ำชัยชนะได้ไหม
ชนะครับ
ไม่เกิดเลย
ครับ
ถ้าชนะเขาวันนี้ก็เป็นสามสามต่อหนึ่งเลยนะ
ครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
สามกิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สี่สิบครับ
คนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เด็กบุรีรัมย์อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ฝากเชียร์เพชรสำโรง เค.ไอ.มอเตอร์ด้วยนะครับ
วันนี้พอชนะนะ
ครับ
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ